ทำไมคนจีนมาประเทศไทยน้อยลงนะครับหนึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าเศรษฐกิจจีนก็ไม่ค่อยดีมากนักนะครับประชาชนชะลอการใช้จ่ายซึ่งแน่นอนส่งผลต่อดีมานในการเดินทางนอกประเทศ อันที่สองเนี่ยนะครับรัฐบาลจีนให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวในประเทศอย่างมากเลยนะครับล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับรัฐบาลจีนก็ประกาศแผนการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศขนาดใหญ่เลยนะครับในช่วงตั้งแต่ปี หกหก ถึง หกแปด ประเด็นต่อมาเนี่ยผมคิดว่าในเรื่องของไฟล์บินครับ ไฟล์บินเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าจำนวนไฟล์ที่ออกจากประเทศจีนออกไปต่างประเทศเนี่ยผมอาจจะคิดว่าทางการจีนอาจจะคุมอยู่เนื่องจากว่าตอนนี้มีแค่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อย่างตัวอย่างของประเทศไทยเนี่ยนะครับก็กลับมาอยู่แค่ประมาณไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งในเรื่องของเที่ยวบินแล้วก็จำนวนที่นั่งนะครับและที่บอกปนกันอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยนะครับที่ถูกในเรื่องของภาพลักษณ์นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกฮะไม่ใช่แค่หนังอย่างเดียวแต่ก็มีการโจมตีกันในโซเชียลมีเดียนะครับบอกว่าประเทศไทยน่าอันตรายคนจีนอาจจะถูกทักทาลักพาตัวนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมถึงสิ่งที่จะต้องเอ่อมองอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าการที่ประเทศไทยนั้นให้ความเข้มงวดนะครับในการที่จะปราบปรามพวกทุนสีเทาเนี่ยนะครับทำให้คนจีนก็รู้สึกว่ามั่นคงว่าถ้าเกิดมาประเทศไทยแล้วเนี่ยจะได้รับการต่อต้านจากคนคนจีนทั่วไปได้รับการต่อต้านหรือไม่อย่างไรก็ปนๆกันนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าจะต้องนะครับมีการสร้างความเชื่อมั่นนะครับที่จะต้องช่วยกันคุณลินมาศเคยได้ยินแคมเปญของประเทศไทยชื่อ Unseen Thailand นะครับ นะครับ Unseen แล้วก็มีที่ต่างๆนะครับคราวนี้ผมคิดว่าเราอาจจะเล่นคำนิดนึงนะครับคำภาษาจีนเนี่ยนะครับ เขาใช้คำว่า Unseen Unseen นะครับตัวคำว่า Unseen Unseen เนี่ยแปลว่าสบายใจ แปลว่า peace of mind นะครับดังนั้นเราถ้าเรามาช่วยกันสร้างภาพลักษณ์สร้างความเชื่อมั่น นะครับจาก Unseen Thailand เป็น Unseen Thailand นะครับก็คือเที่ยวเมืองไทยด้วยความสบายใจด้วยความเชื่อมั่นด้วยความพอใจแล้วเนี่ยนะครับโดยการที่จะนะครับประชาสัมพันธ์เชิงรุกนะครับผ่านบุคคลที่มีชื่อเสียง เค โอ แอล นะครับ อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเพื่อยกระดับภาพลักษณ์นะครับอย่างเป็นรูปธรรมผมเชื่อมั่นนะครับด้วยพื้นฐานต่างๆที่เรามีในอดีตจะทำให้นะครับประเทศไทยกลับมาถ้าดูเนี่ยถ้ามองมุมแง่ดีนะครับเราชนะญี่ปุ่นนะครับแล้วจริงๆมันห่างกันแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมเชื่อว่าคนจีนยังรักประเทศไทยและคนไทยก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนถ้าเราให้เกิดนะครับจาก Unseen Thailand เป็น Unseen Thailand ได้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นปัจจัยที่จะทำให้ความนิยมของประเทศไทยกลับมาในสายตานักท่องเที่ยวคนจีนครับผมว่าเป็นไปได้ครับนะครับว่าที่เราจะกลับไปสู่ในระดับหรืออาจจะดีกว่าในช่วงสถานการณ์โควิดภายในปีสองปีนี้ครับถ้าเราสามารถจะตอบรับนะครับกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับมุ่งสู่การท่องเที่ยวในเชิงคุณภาพซึ่งก็เป็นไปตามของสภาพัฒน์นะครับของรัฐบาลที่อยากจะเห็นการท่องเที่ยวที่มีมูลค่าและก็มีความยั่งยืนเพิ่มมากขึ้นครับ